NBT ยะลาค่ะบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดยะลาหรือว่า NBT ยะลาจัดกิจกรรมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องแสดง NBT ยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยในวันนี้นะคะมีหน่วยงานจากภาครัฐและภาคเอกชนจากจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงรวมจำนวน สิบสาม หน่วยงานค่ะ อาทิจังหวัดนราธิวาสนำโดยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส ศาลจังหวัดนราธิวาส สำนักงานอัยการจังหวัดนราธิวาส และหน่วยงานในส่วนราชการต่างๆค่ะ
บรรยากาศการบันทึกเทปนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติซึ่งทางส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดยะลานำโดยนางสาวมาสุภานาคสิงห์ผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดยะลา NBT ยะลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้จัดรายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติค่ะ